สวัสดีครับวันนี้ YFLIX จะพาทุกท่านย้อนเวลาไปสู่อดีตช่วงสมัยอยุธยาไปพบกับความรักของณคุณและเกล้าชายหนุ่มที่ย้อนเวลาไปสู่ยุคที่เขาไม่เคยคาดคิดว่าจะได้ไป เรื่องราวความรักของทั้งคู่เริ่มต้นที่นี่ครับ ถ้านี่เป็นความฝัน มันก็เหมือนจะจริงมากเกินไปแล้ว ใครจะคาดคิดว่าเพียงแค่เผลอหลับ โชคชะตากลับเล่นตลกทำให้ณคุณได้ย้อนเวลากลับไปเมื่อเกือบ 400 ปีก่อนในสมัยอยุธยา ท่ามกลางความสับสนแตกตื่น ผู้คนที่เจอต่างเรียกเขาว่าเกล้า บุตรชายของหลวงยกกระบัดผู้ต้องโทษซึ่งหายตัวไป เขาจำเป็นต้องสวมรอยใช้ชีวิตเป็นเกล้าไป พร้อมกับการพยายามหาทางกลับสู่ยุคปัจจุบัน และไขปริศนาเรื่องของเกล้าตัวจริง แต่ยิ่งสืบก็ยิ่งพบเรื่องราวที่น่าสงสัยมากมาย ไหนจะมีท่านหมื่นภพพี่ชายคนสนิทของเกล้าที่คอยจับตามองเขาอยู่ตลอดเวลา แต่เขาก็พบว่าตัวเองเริ่มรู้สึกหวั่นไหวกับสายตาของท่านหมื่นคนนั้นมากขึ้นทุกที ภพเธอนะครับเป็นบทประพันธ์ของคุณ Little Bear 96 นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ของคุณ Little Bear ไว้นะครับอยู่ใน description นะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไป follow กับไรท์กันได้นะครับผม เอาล่ะ เรามาดูเรื่องย่อของภพเธอกันหน่อยสักดีกว่านะครับ ณคุณนักศึกษาวัยหนุ่ม ผู้ไม่เคยเชื่อโชคลางใดๆ วันหนึ่ง โชคชะตากลับเล่นตลก ให้เขาย้อนเวลากลับไปในอดีตสมัยอยุธยาเมื่อ 400 ปีก่อน และทุกคนต่างก็เข้าใจว่าเขาเนี่ยคือคนที่หายตัวไป ณคุณจึงสวมรอยใช้ชีวิตเป็นเกล้าไปพร้อมๆกับการไขปริศนาหายตัวของเกล้าและหาหนทางกลับสู่ยุคปัจจุบัน ท่ามกลางสายตาของท่านหมื่นภพ พี่ชายคนสนิทของเกล้าตัวจริง ที่ไม่เชื่อว่าเขาคือน้องชายที่ตนรู้จักและคอยจับตามองเขาอยู่ตลอดเวลา จากที่รำคาญเพราะถูกจับผิด กลายเป็นว่าณคุณเริ่มรู้สึกดีกับพี่ภพ แต่ฝ่ายนั้นก็มี ท่าทีว่าใจตรงกัน เมื่อทำใจได้แล้วว่าต้องอยู่กับคนรักในยุคนี้ ณคุณก็ดันย้อนกลับมาในยุคปัจจุบันด้วยใจสลาย พยายามหาทางที่จะกลับไปตามคนรักในยุคนั้นจนท้อ ทว่ากลับได้พบกับตินณภพ ลูกพี่ลูกน้องของเพื่อนสนิทที่มีหน้าตาเหมือนพี่ภพอย่างกับแกะ โชคดีที่พี่ภพเคยอธิษฐานว่าขอให้จำเรื่องราวในอดีตชาติได้ พอเจอหน้าตินจึงได้รู้ทันทีว่านี่คือคนที่เขารอคอยอยู่ตรงหน้าแล้ว เรามาดูส่วนหนึ่งของรีวิวนิยายนะครับเรื่องนี้นะครับโดยคุณหมกมุ่นในดงวายกันนะครับ ภพเธอเนี่ยเป็นนิยายแนวเหนือธรรมชาติกลับชาติมาเกิดนายเอก ชื่อนักคุณนะครับเป็นนักศึกษาหน้าตาจิ้มลิ้มแต่ปากแจ๋วไม่เชื่อเรื่องของดวงแล้วก็จู่ๆเนี่ยเขาเจอเข้ากับเหตุการณ์ประหลาดในคืนที่เกิดสุริยคราส ก็ได้ว้าไปสมัยอยุธยาเมื่อ400ปีก่อน คนที่นั่นเรียกนายเอกว่าเกล้าเป็นลูกชายอดีตพระยาที่ถูกกล่าวหาว่ารับสินบนจนต้องโทษประหาร นายเอกจะกลับบ้านเลยตีเนียนสวมรอยว่าเป็นเกล้าไปก่อนส่วนพระเอก ชื่อภพนะครับเป็นลูกชายของเพื่อนสนิทพ่อนายเอกซึ่งตอนนี้ก็ได้ครอบครัวของพระเอกนี่แหละคอยดูแลให้ที่อยู่ที่กินเพราะจากหลังจากบ้านนายเอกเกิดเรื่องเนี่ยพวกญาติมิตรก็ไม่เคยมาเหลียวแล กลัวจะถูกร่างแหไปด้วยนะครับไปไหนมาไหนก็ถูกกลด่าว่าเป็นลูกคนโกงนายเอกพยายามหาเบาะแสว่าเกล้าตัวจริงเนี่ยหายไปไหนเลยตั้งต้น ในการไปที่เกล้า ชอบนะครับก็คือซ่องฉากนอกเหมือนจะเที่ยวผู้หญิงแต่จริงๆเนี่ยเกล้าไปหาข่าวเพื่อที่จะหาหลักฐานมาล้างมลทินให้พ่อระหว่างนั้นนายเอกก็ฝันเห็นภาพเหตุการณ์ต่างๆจนทำให้เชื่อว่าเกล้า ก็คือตัวเองนี่แหละ เพียงแต่เป็นตัวเองในชาติภพที่ถูกฆ่าตายไปแล้วแต่ก่อนตายอธิษฐานเอาไว้ว่าจะกลับมาแก้ไขเรื่องราวให้คลี่คลายเลยเป็นสาเหตุที่นายเอกถูกดึงตัวมาที่นี่ โอ้น่าสนใจมากเลยนะครับเรื่องนี้เพื่อนๆสามารถจะเข้าไปอ่าน รีวิวนะครับของคุณหมกมุ่นในดงวายแบบเต็มๆได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับ แล้วก็เรามาดูนะครับ มีบางส่วนของเนื้อหาด้วยนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับ แล้วก็ในส่วนของช่วงเวลาประวัติศาสตร์ที่ทั้งคู่ได้พบรักกันในช่วงอยุธยาเนี่ยผมนำเกร็ดความรู้ของอดีตส่วนนี้มาฝากกันด้วยนะครับ อยุธยาเนี่ยเป็นเมืองหลวงของสยามนะหรือเป็นประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยเป็นเวลามากว่า400ปีแล้วเนาะสถาปนากรุงศรีอยุธยาเนี่ยเกิดขึ้นโดย พระรามาธิบดีที่1หรือว่าพระเจ้าอู่ทองเมื่อวันศุกร์ที่4มีนาคมพุทธศักราช 1893 นะครับ และถูกทำลายโดยกองทัพพม่าในสมัยพระเจ้าเอกทัตเมื่อวันที่7เมษายนพุทธศักราช 2310 อยุธยามีกษัตริย์ปกครองทั้งหมด34พระองค์จาก5ราชวงศ์นะก็มีราชวงศ์อู่ทอง สุพรรณบุรี สุโขทัยปราสาททองแล้วก็บ้านพลูหลวงนะ มีพุทธศาสนาแบบหินยานเป็นศาสนาประจำอาณาจักร แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเชื่อด้านวิญญาณแล้วก็พระพุทธศาสนาแบบมหายานเจือปนอยู่ด้วย สำหรับในสถาบันกษัตริย์ของอยุธยาก็ยังใช้พิธีกรรมที่เป็นฮินดู และพราหมณ์นะเป็นการสร้างอำนาจและความศักดิ์สิทธิ์เป็นการผสมกันระหว่างธรรมราชาแล้วก็เทวราชาภูมิศาสตร์นะ อยุธยาเนี่ยเป็นอาณาจักรที่ได้เปรียบ ทางสภาพภูมิศาสตร์ คือตั้งอยู่บริเวณแม่น้ำสามสายมาบรรจบกันนะ มีแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสัก แม่น้ำลพบุรี นะครับทำให้อยุธยาเนี่ยไปมีสภาพเป็นเกาะ มีแม่น้ำล้อมรอบ ถนนรอบเกาะเนี่ยยาวประมาณ 12 กิโลเมตร เป็นที่ราบลุ่มเหมาะแก่การปลูกข้าว และก็ยังอยู่ใกล้ทะเลพอสมควรทำให้สามารถทำการค้าติดต่อกับต่างประเทศได้โดยสะดวกนะครับ เอาละ เรารู้จัก อยุธยากันแบบคร่าวๆแล้วนะ เดี๋ยวเราจะได้ไปดูเต็มๆกันในซีรีส์นะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือเราจะมารู้จักกับนักแสดงทั้งคู่กันดีกว่านะครับ เกล้านำแสดงโดยเน็ตศิรภพ มานิธิคุณนะครับ ชื่อเล่นเนี่ยชื่อว่าน้องเน็ตนะครับ เกิดวันที่ 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2540 สูง 175 เซนติเมตรนะครับ การศึกษานะครับ ศึกษาด้านการค้าระหว่างประเทศนะครับ อยู่ที่ Coventry University London นะครับ ตอนนี้น้องเน็ตน่าจะจบแล้วก็มาอยู่ที่ไทยแล้วนะครับ งานอดิเรกของน้องเน็ตที่ชอบนะก็คือมีฟังเพลง ดูหนังแล้วก็เล่นเกมนะครับ กีฬาที่ชอบก็จะมีวิ่ง บาสเกตบอล แชร์บอล แล้วก็แบดมินตันนะ ความสามารถพิเศษก็จะเป็นเรื่องของการเล่นกีฬานะครับ นิสัยส่วนตัวก็จะเป็นคนขี้เหงา รักเพื่อน แต่ถ้าไม่รู้จักกันจะดูเงียบๆนิ่งๆ แต่ถ้ารู้จักกันจะเป็นคนพูดเยอะเนาะ สีโปรดของน้องเน็ตก็จะเป็นสีขาวแล้วก็สีดำนะครับ ของสะสมจะเป็นรองเท้าแล้วก็หนังสือการ์ตูนนะครับ การแสดงของน้องเน็ตที่ผ่านมาก็จะมีม6/5 ปากหมาท้าผีนะครับ ภาค 3 เมื่อปี 2015 นะ เรื่องวัยเป้งนักเลงขาสั้นปี 2014 ม6/5 ปากหมาท้าแม่นาคนะครับ ปี 2014 ม6/5 ปากหมาท้าผีนะครับ ปี 2013 นะครับ IG ของเน็ตก็จะเป็น at นะครับ net net นะครับ underscore ศิลภพนะครับ siraphop นะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถจะเข้าไป follow เน็ตกันได้เลยนะครับ ต่อไปก็คือนักคุณนะครับ แสดงโดยเจมส์สุภมงคลวงศ์วิสุทธ์นะครับ เป็นหนุ่มหล่อน่ารักจากรั้วเกษตรศาสตร์ เข้าวงการด้วยการถ่ายแบบตั้งแต่สมัยมัธยมปลายมีผลงานมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันนะครับ มากความสามารถทั้งร้องเพลง acting แล้วก็ถ่ายแบบนะ <coughs> ชื่อเล่นนะครับ ชื่อว่าเจมส์นะครับ ศึกษาคณะอุตสาหกรรมเกษตรนะครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ สิ่งที่เน็ตกลัวที่สุดก็คือตุ๊กแกนั่นเองนะครับ วงดนตรีที่ชอบก็คือวง Body Slam นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเข้าไปตามเน็ตนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ IG นะครับ @james นะครับ .spmk นะครับ @james ก็คือ james นะครับ .spmk นะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับภพเธอ วายพีเรียดเรื่องที่ 2 ที่กำลังจะเปิดตัวในปี 2023 โดยการผลิตของมันดีทีวี เรื่องนี้เป็นยุคในช่วงอยุธยานะ เราน่าจะได้เห็นการ set up ฉากที่มีรายละเอียดมากพอสมควร วายพีเรียดเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ย้อนไปไกลกว่าหอมกลิ่นความรัก ซึ่งน่าจะได้เห็นรูปภาพ รูปแบบในแบบที่แตกต่างออกไปจากในยุค ปัจจุบันเป็นอย่างมากนะครับ เรื่องราวจะออกมาเป็นอย่างไร น่าสนใจแค่ไหน ต้องรอติดตามกันในพบรักปี 2023 ที่จะถึงนี้นะครับ ใครชื่นชอบเนื้อหาและก็เรื่องราวของซีรีส์วายอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ YFLIX กันไว้นะครับ และหากใครอยากทราบอัปเดตเกี่ยวกับซีรีส์วายทุกวันก็สามารถการเข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ yflix.me นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ